ค่ะ ก็ มีไป 2 ท่านแล้วนะคะ น้องๆคงเหนื่อยกันมั้ง เพราะว่าบางคนก็น่าจะสอนธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมมาด้วยใช่ไหมคะ
ลำดับต่อไปคุณมอนกลับเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
เข้ามาแล้วค่ะ
เรียนเชิญคุณมอนถามได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณ สาธุ
สาธุจ้า
ขอนอบน้อม ค่ะขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าแล้วก็พี่วันนะคะสาธุ
จ้า
อยากจะถามว่า ลูกสาวที่ปฏิบัติธรรมตั้งแต่เล็กๆนะคะ
ค่ะ
ลูกสาวหนูนะคะ ปฏิบัติธรรมตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีโอกาส เข้านิพพาน แล้วก็บรรลุธรรม ได้ค่ะ
อืม คือถามแทนลูกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ อยากรู้เพราะว่าปฏิบัติธรรมกันตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ขอโทษนะคะ ให้กำหนด ชื่อนามสกุลลูกสาววันเดือนปีเกิดขึ้นไปในใจเลยนะคะ ค่ะ พุทธบุตรนั้นอยากทราบว่า บุตรสาวที่ปฏิบัติธรรมร่วมด้วยมากับ คุณแม่ ซึ่งคุณแม่เป็นผู้ถามให้บุตรและได้บอกชื่อนามสกุลไปแล้ว ขอพระองค์ท่านเมตตาด้วยเถิดว่าสิ่งที่พุทธบุตรนั้นกำหนดจิตและก็บอกชื่อนามสกุลในใจขึ้นไปนั้น รายชื่อ ของบุตรเป็นสีทองหรือเปล่าเจ้าคะ คือผู้ที่จะกลับนิพพานชาตินี้ได้หรือเปล่าเจ้าคะ เมตตาด้วยเถิด อิติอิติติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาเจริญพรลูกรัก พุทธบุตรนั้น
สาธุเจ้า
ในขณะเวลานี้ มีในเรื่องของความเป็นอริยเจ้าในระดับที่เขามาเกิดอยู่แล้วคือโสดาบันและการปฏิบัติที่ต่อเนื่องตัวนี้มีโอกาสจบกิจในชาตินี้ขอให้ลูกนั้นได้ฝากฝัง และบอกเขาทุกวันว่า ลูกนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามเราจะต้องทำให้จบกิจบรรลุธรรมไม่เช่นนั้นเราก็จะเป็นตัวละครของสามโลกและขอให้ ลูกของลูกนั้นได้สู่ความเป็นอริยเจ้า เพราะชื่อนามสกุลนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นสีทองได้ในชาตินี้ แต่วาระของช่วงเวลาเมื่อเจอสิ่งที่เป็นความที่ต้องเป็นหนุ่มสาว พุทธบุตรนั้นก็อาจจะมีบางช่วงที่เขาอาจจะต้องไปยุ่งกับทางโลกมาก ลูกนั้นยังประคับประคองได้ก็พยายามอย่าให้เขาทิ้ง ให้บอกเขาสั้นๆว่า นิพพานะสุขขัง แล้วถ้าถึงตรงนั้นเขาจะเป็นสุขอย่างยิ่งจริงๆ รักลูก สาธุ สาธุ สาธุ
ขอบคุณมากเจ้าค่ะ
โชคดีนะ เราได้ลูกที่มาจากความที่เขามีความเป็นอริยเจ้ามาก่อนที่จะมาเป็นลูกอยู่แล้วนะ
โอ้ สาธุ โอ้เหรอคะโอ้สาธุ
จ้ะ ก็สาธุด้วยนะคะ ถ้าถูกผิดยังไงพี่วันต้องกราบขอขมาลาโทษด้วยนะ เป็นเพราะว่าเราเป็น เพื่อนกัลยาณธรรมและเป็นลูกองค์เดียวกันกับพ่อเนาะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องมอนจ้า
พี่วันคะ พี่วันคะแล้วเฮียล่ะคะ
เฮียกำหนดชื่อนามสกุลไปด้วย
เฮียก็ค่ะ
สาธุ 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 พุทธบุตรนั้นขอถามเรื่องลูกและคนผู้ที่เป็นคู่สมรสหรือผู้ที่เป็น ผู้ ร่วมชะตากรรมใน อัตฐานะของสามีไม่ทราบว่ามีคำตอบให้พุทธบุตรหรือเปล่าเจ้าค่ะ สามีของพุทธบุตรเจ้าค่ะ อิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาเจริญพรลูกรัก เมื่อลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและมีสามีเป็นแนวหนุน หรือเรียกว่าสนับสนุนการที่ลูกทำบุญทุกอย่างเพียงแต่วาระจิตของพุทธบุตรที่เป็นสามีนั้นยังไม่ได้ตั้งมั่นในการปรารถนาพระนิพพานลึกหรือจริงจังเท่ากับลูก ฉะนั้น การที่เรียกว่าคะแนนบุญนั้นมีสูงอยู่ลูกรักมีประมาณ6 ล้านกว่าคะแนนบุญ ซึ่งสามารถตั้งจิตปรารถนานิพพานได้ แต่ด้วยความที่ยังโลดแล่นกับทางโลกเยอะด้วย ทำให้ตรงนี้ ความที่เป็น อริยะบุคคลได้เกิดแล้วก็จริง แต่เป็นระดับที่น้อยกว่าลูกสาวและภรรยาจึงอยู่ในโสดาบัน แต่ก็ถือว่าถ้าจิตเขาตั้งมั่นถึงระยะเวลาหนึ่งที่เขาตั้งใจจริงๆ คนคนนี้จะหลุดพ้นได้เร็วเช่นกัน รักลูกจึงไม่ตอบว่า พุทธบุตรนั้น เป็นผู้ที่ยังมีในเรื่อง ฝักใฝ่ในนิพพานนั้นยังไม่ถึงพริกถึงขิงนั่นเองลูกรัก แต่ก็เป็นอริยเจ้าในระดับต้นเจริญพร สาธุ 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 เนาะ ไม่เป็นไรเพราะถึง
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ
อย่างน้อยเขาก็เป็นโสดาบันเนาะ จ้ะ
อ๋อเจ้าค่ะโอ้ดีใจ
จ้ะ ค่ะ แต่เขายังปรารถนาทางโลกเยอะอยู่นะจ้ะ
อ๋อ
ค่อยๆสนับสนุนเข้าไปเนาะเพราะว่าฆราวาสแล้วเนี่ย
อ๋อได้
จบกิจได้ทั้งการที่ให้เจริญทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรมนะคะ แต่เขาก็เข้าข่ายอริยะแต่เพียงแต่ว่าอริยะบางครั้งในระดับโสดาบันชื่อ
เจ้าค่ะ
จะยังไม่เป็นสีทองซะทีเดียวแต่ถ้าก็ทำความตั้งมั่นคือเหมือนมั่นใจแน่ใจแล้วก็ศรัทธาสูงกว่านี้สักหน่อยเขาก็จะเข้าได้เร็วค่ะจ้ะ
เจ้าค่ะ ค่ะ ลูกสาวเป็นสีทองแล้วเหรอคะ
ค่ะลูกสาวเขา
อ๋อลูกสาวชื่อเป็นสีทองแล้วสาธุ
ค่ะ ก็
ท่านต่อไป
กราบขอบคุณมาก